สวัสดีครับหลังจากคลิปที่แล้วที่เกริ่นเรื่อง Affiliate กันไปนะครับ คลิปนี้ก็จะมาว่าด้วยเรื่องทำ Affiliate น่ะมันต้องทำอะไรบ้าง ก็เลยนึกถึงมันมีอีกแอปหนึ่งนี่หว่า <laughs> เป็น Affiliate ของ Hosting นะครับนี่ ผมทำไม่รู้เมื่อไหร่เอาไปฝากไว้กับ เว็บตัวเองนี่แหละได้มา 1,400 นะครับหลังจากนั้นก็ไม่มียอดอะไรมาเลย <laughs> ก็คือมัน ทำไม่สุดแหละที่จริงมันก็ได้นะครับนี่เห็นไหม คอมมิชชั่น500เลยนะครับ แต่มันจะได้ครั้งเดียวหรือไม่แน่ใจ คือถ้าทำจริงๆมันได้เยอะกว่าแอปอื่นๆเลยนะผมว่าตัวเนี้ยดูสิมี4ออเดอร์ ได้มาตั้ง 1,400 นะครับ เว็บนี้ เริ่มจากไอ้ Host Never Die นี่แหละผมเอาไปติดไว้ที่ไหนผมมีเว็บนี้นะครับ codefather.com นะครับ เป็นเว็บเกี่ยวกับ เขียนเว็บเขียนโปรแกรมเนาะ นี่ ก็จะมีเมื่อก่อนผมก็จะเอาลิงก์มาแปะไว้นี่แหละครับหลังๆมาไม่ค่อยได้ทำ กลายเป็นเว็บ อะไรไปแล้วก็ไม่รู้นะครับติด AdSense ไว้ก็ไม่มีคนคลิกนะครับ ก็ แต่มันก็ทำไว้แล้วเนาะ เป็นเกี่ยวกับ ความรู้ PHP นะครับคือผมก็เรียนมาด้านนี้ก็พอจะมีความรู้บ้างนะครับ พอเขียนเว็บได้ อันนี้ก็คือเป็น ช่องทางนะครับเขาเรียกช่องทาง ใครที่ไม่มีอาจจะไปเปิดเพจ สอนเปิดเว็บ เกี่ยวกับไอ้เรื่อง hosting เกี่ยวกับเขียนโปรแกรมอะไรพวกนี้แล้วก็แปะลิงก์ไว้นะครับ นี่ก็เอาลิงก์ไปแปะไว้ เวลาคนคลิกเข้ามาสั่งซื้อ host ซื้อโดเมนเราก็จะได้นะครับ skill ในการ หา ทำแอปนี้นะครับคือมันง่ายมันมีแอปมันมีลิงก์เดียวครับไม่เหมือนกับพวก Priceza Lazada อะไรพวกนี้นะครับมันมีลิงก์เดียวเราโปรโมทง่ายๆสมมุติ เรารู้จักเพื่อนอะไรสักอย่างเราก็เอาลิงก์เนี่ยไปให้เขาเขาคลิกมาซื้อผ่านลิงก์เราเราก็ได้ตังค์แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องมีเว็บนะครับ ต้องมีเว็บ หรือว่า อาจจะไปสิงอยู่ตามบอร์ดอะไรที่เขาคุยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วเราก็ ไปให้ความรู้อะไรแล้วก็ อาจจะมีเนียนๆแปะลิงก์ไป แต่หลักๆก็ถ้าเรามีเว็บเป็นของตัวเองแล้วก็เอามาแปะไว้มันจะดีกว่านะครับ เราว่าด้วยเว็บนี้นะครับ Affiliate เว็บหวยนะครับ หลังจากเราได้แอปแล้วเอาไปทำอะไร ก็ทำเหมือนในไอ้แรกเลย ก็อาจจะเปิดเพจให้ความรู้ให้หวยใบ้หวย เปิด YouTube อะไรสักอย่าง ของผมก็มีนะครับ เว็บหวยผมก็มี เว็บหวยนะครับหวยหุ้น .com นะครับ นี่นะครับเว็บหวย ผมก็จะเอาลิงก์มาแปะ นี่ก็มีโฆษณา Google นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็จะลิงก์มาแปะ คนคลิกเข้ามาเขาก็มาสมัครผ่านลิงก์ของผม ผมก็จะได้ ผู้สมัครผ่านนะครับ สมาชิกแนะนำ แล้วเวลาเขาเติมเงินเข้ามาเขามาซื้อ เราก็จะได้ส่วนแบ่งนะครับ ร้อยละ8 บาทก็ได้ทีเดียวก็ได้เรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการโปรโมท ทำให้คนเห็นลิงก์เราเยอะที่สุดนั่นแหละครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ต้องทำตัวให้เป็น กูรูให้เป็นผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะครับ อย่างทำเกี่ยวกับ host เราก็ต้อง มี อะไรความรู้เรื่อง host อะไรเนี่ยเราถึงจะแปะลิงก์ได้ แปะลิงก์แล้วเขาถึงจะอยากจะคลิกกับเราอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยเรามีเว็บเกี่ยวกับหวยเราก็ทำหวยนะครับ เราคลิกมาเราก็จะได้ นั่นเอง ก็ คือมันก็ไม่ได้ง่ายๆในวัน2วันนะครับ แบบว่ามันต้องใช้เวลา ผมก็ทำมาแบบ หลายปีนะครับ มันถึงจะได้แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆ ได้มาเลยนะครับ ก็ต้องฝึกไปพัฒนาไปหาช่องทางไปนะครับ อันนี้ก็ต้องทำ เหมือนกัน ที่จริงก็เหมือนกันทุกกันนะครับ อาจจะเปิดเว็บเปิดเพจเปิด ไปสิงตามบอร์ดตามอะไรที่เขาคุยกันเรื่องพวกนี้นะครับ ตามกลุ่มอะไรกลุ่มหวย ไป ก็ไปเนียนๆแปะลิงก์ไว้ จ่ายจริงอะไรพวกนี้แล้วก็ บาทละอะไรก็ว่าไปสนใจคลิก ถ้ามีคนสนใจเขาก็จะคลิกเข้ามาแล้วก็อาจจะมาสมัครผ่านเรานะครับ นี่ก็เป็น ความรู้ก็ เรื่องเดิมๆกับอันนี้แหละครับ ที่จริงมันก็คล้ายๆกันหมดนะ แต่ถ้าใครมี ความสามารถในการเขียนเว็บเปิดเว็บถ้ามีความรู้ด้านนั้นๆเลย เปิดเป็นเพจก็ได้นะครับ ไม่ต้องมาเสียค่า host ค่าโดเมนจดเว็บดูแลเว็บนะครับ เปิดเป็นเพจ ง่ายกว่า ซึ่งก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพจอีกนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากมากมาย มากันที่ Affiliate Lazada ทำยังไง เมื่อก่อนผมก็มีเว็บผมก็มีเว็บทุกอันแหละ ตอนนี้ก็มี Friday Shop นะครับ <laughs> นี่เลย ก็ทำลักษณะนี้แหละครับ คลิกเข้าไป แล้วก็จะลิงก์ไป Lazada แต่เมื่อก่อน ผมเลิกทำ Lazada ไง เพราะว่ามันกดเงินออกมาไม่ได้ไง ถ้าเจ้าหน้าที่ Lazada มาเจอ ผมไม่ได้มาแฉนะครับ แต่ผมอยากให้รู้ให้ดูนะครับ แล้วก็ติดต่อผมมาด้วย ว่าผมจะเอาเงินออกมายังไง ถ้าผมเอาเงินออกมาได้ ผมก็จะทำ Affiliate ให้ Lazada ต่อนะครับ ดูยอดคลิกนี่เนี่ย 300,000 300,000 แล้วออเดอร์มี 1,000 กว่า มันใช่เหรอ บางทีก็ไม่ได้นะ ปกติ 100 คลิกอ่ะ มันก็น่าจะได้สักออเดอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร ผมอาจจะกากเอง <laughs> อันนี้ก็ ทำเว็บนะครับ ทำเว็บหรือว่าจะเปิดเพจ เปิดเพจก็มีนะครับ คือเราต้องบูรณาการนะครับ ช่องทางไหน คนอยู่ไหนเงินอยู่นั่นนะครับ ตาอยู่ไหน เขาเรียกว่าตาอยู่ไหนเงินก็อยู่นั่นแหละ บางทีก็เปิดเพจขึ้นมา บางทีก็คลิกลิงก์เข้าไป อย่างรองเท้าอย่างเงี้ย คลิกลิงก์เข้ามาปุ๊บ ก็จะมาหน้าเว็บนี้ เขาคลิกอีกที ก็เข้าไปหน้า Lazada Shopee แต่ตอนนี้เป็นของPriceza นะครับ ตรงหน้านี้เป็นของแอป Priceza อยู่ ซึ่งรายได้มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยนะครับเนี่ย แบบว่า ไม่น่าทำเลย แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะ เพราะว่า ส่วนมากลูกค้าในเฟซอ่ะ เขาจะเห็นรูปอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะทักมาเลยนะครับ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ เราก็ดูราคา อย่างนี้เนาะ เบอร์ 39 สีดำ 250 เราก็บอกไปว่า 290 จ้า บวกค่าส่ง 50 บาท <laughs> แทนที่เราจะได้บาท 2 บาทใช่ไหม เราก็จะได้ 20-30 บาท เป็นค่า เหนื่อยค่าแรงที่เรามาโพสต์ ที่เรามาตอบลูกค้า ที่เรา มา สั่งซื้อนะครับ เราต้องโอนเงินไปให้แล้วก็ ทางเว็บ Shopee สิเขาก็จะส่งไปให้ลูกค้า นี่คือ หลังๆผมผันตัวมาทำเพจนะครับ <laughs> วุ่นวายหน่อย แต่ก็สนุกนะครับ ตอบลูกค้า ลูกค้ามาก็ ค่าขาจ๊ะจ๋านู่นแหละครับ ใครจะไปรู้ว่าไอ้เพจนี้มัน แอดมินมันผู้ชายนี่หว่า แต่มันมาพูด หวานแหวว มุ้งมิ้ง <laughs> แอดมินหน้าหนวดนะครับ <laughs> ก็ไม่ต้องตกใจ ใครอยากจะซื้ออะไรก็เข้ามาอุดหนุนผมได้นะ ผมก็บวกไม่เยอะเนาะ ก็เป็นค่าทำอะไรพวกนี้แหละ ถ้าใครจะเอาไอ้ สินค้านะครับของ Shopee Lazada นะครับ มาแปะ แล้วก็ส่งลิงก์ไป ก็มาใส่ในเพจได้นะครับ ประมาณว่าโพสต์รูปเสร็จ คลิกที่ลิงก์เพื่อสั่งซื้อได้เลยค่ะ โปรโมชั่นอะไรก็ว่าไป เวลาเขาคลิกลิงก์เข้ามาซื้อ จาก Shopee Lazada เราก็จะได้ค่าคอม5 บาท 10 บาท ซึ่ง คุ้มไหม ก็ ถ้ามันเยอะมันก็คุ้มนะครับ กว่าจะได้เงินพันเนี่ยมันต้องซื้อกันกี่ออเดอร์อะ ซึ่งผมว่าเนี่ย หลังๆมาที่ผมว่านะ เขาคลิกมาเจอรองเท้าอันนี้เท่าไหร่คะเขาก็จะทักมาเราก็ตอบก็บวกราคาไป นี่เป็นเทคนิค นะครับ หลังจากทำ Affiliate ไม่สำเร็จผมก็หันมาทำแบบนี้นะครับ นี่คือ skill ในการ ที่จะมาหารายได้ออนไลน์นะครับ แต่พวกลิงก์ใน Affiliate พวกนี้มันจะมีหลากหลายไง แต่ลิงก์เนี้ยมีลิงก์เดียวนะครับ นี่มีลิงก์เดียว โปรโมทลิงก์เดียวนะครับ แต่พวกเนี้ย สินค้ามันมีหลายอัน มันก็ต้องอยากได้ตัวไหนเราก็ต้องมาเขาเรียก gen สินค้าเนาะ อย่างเนี้ย link generator link generator อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใส่iPhone อย่างเงี้ย มันมาไหม ถ้าเราอยากจะโปรโมท iPhone นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ย ค่าคอมอะไร ดูสิครับ เขาให้ค่าคอมเท่าไหร่ 0.015 ถึง 2 ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะให้เท่าไหร่ มันอาจจะให้เราต่ำสุดเลยก็ได้ ขายไป ราคา 4,000 เราได้เท่าไหร่ เอาคิดดู 4,280 คูณ 0. อะไรนะเมื่อกี้ 0.15 ใช่ล่ะ ได้ 600 เลยเหรอ ถ้า 600 มันก็น่าเล่นอยู่นะ นี่มันได้เยอะขนาดนั้นเหรอครับ 4,000 เองนะ 4,280 คูณ 0.15% หรือมันต้องใส่เปอร์เซ็นต์ด้วย 600เลยนะ ขาย 4,000 ได้600อันนี้ก็น่าจะใกล้ๆกัน แล้วก็จะนี่นะครับ get link แล้วก็ generate แล้วก็ copy link ไปโปรโมทซึ่งสินค้าแต่ละอันมันก็ ต้องเอา แยกเป็นลิงก์ไปไม่เหมือนอันนี้นะครับ มีอันเดียวมีอันเดียว จบข่าวเลยนะครับ ก็ต้องมีความรู้เรื่อง การ เกี่ยวกับพวกนี้แหละครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็น ถ้าใจเราอยากเรียนรู้ครับมันก็ทำได้หมดแหละ แต่มันแรกๆอาจจะ กระตุกกระตักหน่อยนึง แนะนำง่ายๆเลยนะครับ ถ้าอยากจะทำเว็บหวยอย่างเงี้ย ก็เปิดเพจขึ้นมา เกี่ยวกับหวยอะไรสักอย่างเนี่ย กลุ่มหวยฟรีกลุ่มสูตรหวยกลุ่มหวยเด็ด กลุ่มแม่น้ำหนึ่งอะไรก็ว่าไปไหมก็มาโพสต์ แม่น้ำหนึ่งเขาให้เลขอะไรก็มาโพสต์ไว้โพสต์ไว้แล้วก็แอบเนียนๆแปะลิงก์นี้ไป100 คนต้องมีคลิกสักคนละนะ แล้วก็ ใน10 คนก็อาจจะมีสมัครสัก3 คน ใน3 คน ซื้อ1 คน เอาก็ได้ตังค์ แต่ก็ต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่ามันจะ อยู่ดีๆปึ๊บปั๊บความสำเร็จไม่มีสำเร็จรูปนะครับ ขนาดเราซื้อแฟรนไชส์เข้ามาเราดูแลไม่ดีเรายังไม่ ขายไม่ดีเหมือนเขานะครับ ความสำเร็จมันส่งต่อกัน ก็ส่งได้นะแต่มันก็ต้องมีความรู้ ส่วนตัวด้วยนะครับ น่าจะครบถ้วนนะครับ หลายคนที่มองหารายได้เสริมออนไลน์อยู่คือมันมีช่องทางเยอะแยะมากมาย ขนาดพวกถ่ายรูปถ่ายคลิปเฉยๆ เขาก็เอาไปขายได้นะครับพวกรูปก็มี เขียนเว็บเขียนอะไรโอ้เยอะนะครับ ได้หมด ขอให้มีความรู้แล้วก็มีความ มุ่งมั่นนะครับ มันก็จะค่อยๆเสาะหาช่องทาง ของมันไปเองนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ แนะนำซะหมดเปลือกเลยนะครับเนี่ย ก็ อย่าไปกลัวนะครับ ไม่มีใครทำเป็นมาแต่เกิดหรอก ผมก็เริ่มต้นจากนับหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ผมนับหนึ่งมาหลายปีแล้วตอนนี้ก็อาจจะไป6 7 8แล้วอะไรเงี้ยนะครับ หลายๆคนที่ยังไม่ได้เริ่มก็อย่าเพิ่งท้อถอยอย่าเพิ่งคิดว่ามันยากนะครับ คนอื่นเขาทำได้เราก็ต้องทำได้เลย ไม่ได้มาคลอดออกมาหรือว่าเรียนจบสถาบันไหนเขาไม่มีสอนนะเรื่องพวกนี้นะครับ เราต้องหาเองนะครับต้องสะสมประสบการณ์เองนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆท่านนะครับ ที่กำลังตกงานหาเงินหารายได้เสริมออนไลน์เนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ